ผ้าเนี่ยเขาบ่ทันได้นับ แต่ว่าที่อยู่ในกระเป๋าของเจ้าภาพที่มีคนมาโฮมน้ำของเจ้าของน้ำได้เงินนะคะ ได้เงินจดไว้แล้วหามันออกหวย 88813 88,813 บาทนะคะ ยังบ่ทันนับอันนี้นะคะนะ ยังบ่ทันรวมยังบ่ทันรวมก็หอยฟังซื่อๆว่าอยู่ในมือน่ะมี88813ถ้าผู้ใดอยากต่อยอดต่ออย่างเนาะค่ะ
ดีใจค่ะว่าเห็นพี่น้องบ้านเฮานอกกับ เป็นถือว่าดีใจภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติที่เราให้เกียรติเชิญมา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง
ปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเว
เมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขา
ณี ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิ
สาธุ โทนโตเทวาคายโยคาเทเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เหนือเครือยาคราพัน ที่สิงสถิตอยู่ในชั้นต่างๆตามลำดับนบัดนี้ ทิสาตลาทังชมาคา เทพดาเจ้าที่สิงสถิต อยู่ในห้องมหานพสิงครเขต และบนเขา เทพดาเจ้าอยู่ในพิชัยราชรถอยู่บนต้นไม้ ปรึกษาสารเทพดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขออัญเชิญท่านทั้งหลายเสด็จลงมา สโมสรประชุมช่วยและบนบกรวมทั้งภูมิพืชที่นรกมีได้เสมอกัน อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะ จีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ซึ่งผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ได้โปรดกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์
คุณวุฒิไกร คุณสุมาลี เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยสาธุชนทั้งหลาย ชาวขอนแก่นและชัยภูมิ พากันประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแก่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบไปด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีปุพพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงจะสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระฉัตรปัญญาทีโป เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินภารกิจ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
ยอดกฐินของคุณยายเอื้อง คุณวุฒิไกร คุณสุมาลี ฐานวิเศษ พร้อมบุตรหลานและญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย รวมยอดทั้งสิ้น 179,243 บาท โยมสาธุพร้อมกัน สาธุ ทีนี้นะคุณโยมนะ รวมตามสายตานะ อันนี้
บัลลังก์เก สีเส ปะฐะวิโภคิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเถ ปะทักขิเณ เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะ
พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะ ทักขิณัง ปะทักขิณัง มโน วัดบ้านวังโพธิ์ทอง ได้เงินที่ถวายวัดนะครับ ทั้งหมด 183,278 บาท 183,278 บาท สาธุพร้อมกันครับ สาธุ